คุณผู้ชมคะนอกจากน้องๆนักเรียนแล้วนะคะ พี่ๆระดับมหาวิทยาลัยก็เปิดเทอมอย่างเป็นทางการวันนี้วันแรกเหมือนกันนะคะพาไปดูการปักหมุดของคุณพัฒนะพิมพ์แน่นค่ะเขารายงานจากมหาวิทยาลัยนครพนม ซึ่งอยู่ในเมืองหน้าด่านชายแดนไทยลาว ตรงข้ามกับแขวงคำม่วนนะคะ
ค่ะก็มีการประชุมเตรียมความพร้อมกันอย่างเข้มข้นเมื่อวานนี้เป็น final การประชุมครั้งสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
ฝั่งซ้ายคุณผู้ชมคือฝั่งลาวส่วนฝั่งขวาแม่น้ำโขงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่คือฝั่งไทยนะคะทีนี้พอเป็นระดับมหาวิทยาลัยคุณผู้ชมนึกภาพเด็กเยอะขึ้น
ค่ะ อืม
ความหลากหลายก็จะเพิ่มขึ้นอีกจากระดับประถมระดับมัธยมเป็นเท่าตัวนะคะ
ค่ะ
อย่างที่มหาวิทยาลัยนครพนมค่ะ ที่นั่นมีนักศึกษาทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกร้อยสามสิบเจ็ด คน และโอ้โหมาตรการตอนนี้เข้มข้นโดยเฉพาะเรื่องการคัดกรองความเสี่ยง ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคตามอาคารเรียนนะคะ อีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือที่นี่เขาบอกจะเน้นการเรียนระบบออนไลน์มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ คือบางวิชาถ้าไม่ได้จริงๆก็มาเจอกันได้
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เป็นการเรียนออนไลน์นะคะ
อืม
พร้อมกับงดเว้นการจัดกิจกรรมที่ต้องรวมกลุ่มของน้องๆจำนวนมากด้วยค่ะ